วัสดีครับ ทุกคนสังเกตกันไหมครับว่าประเทศไทยของเรากำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว จากเมืองเล็กๆ กลายเป็นเมืองใหญ่ที่มีเทคโนโลยีดิจิทัลเต็มไปหมด นั่นเป็นเพราะประเทศไทยของเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัวนั่นเองครับ เราใช้อินเทอร์เน็ตกันแทบตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน เรียนหนังสือ ติดต่อสื่อสาร และเพื่อความบันเทิงต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเชื่อมต่อกับโลกออนไลน์ได้ง่าย ๆ แต่รู้ไหมครับว่าการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเดียวไม่พอ เรายังต้องใช้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ หรือเรียกว่าการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณภาพด้วยนะ แล้วพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณภาพคืออะไรเนี่ยล่ะครับ ก็คือการใช้เทคโนโลยีอย่างมีความรับผิดชอบ ไม่หลงเชื่อข่าวปลอม ไม่แชร์ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง และเคารพสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่นนั่นเอง รัฐบาลไทยได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาประเทศในด้านดิจิทัลมากนะ เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้อย่างทั่วถึงและเสมอภาค และในระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา สำนักงานสถิติแห่งชาติ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริม และสนับสนุนการขับเคลื่อนดิจิทัลในระดับจังหวัดและอำเภอ ทั่วประเทศ ภายใต้แนวคิด A Good Digital Citizen ครอบคลุมทักษะความฉลาดทางดิจิทัลทั้ง ห้า ด้าน ประกอบไปด้วย ด้านอัตลักษณ์ดิจิทัล Digital Identity ด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเหมาะสม Digital Use ด้านการจัดการความปลอดภัยในโลกดิจิทัล Digital Security ด้านการรู้เท่าทันดิจิทัล Digital Literacy ด้านการสื่อสารดิจิทัล Digital Communication ซึ่งผลจากการจัดกิจกรรมเป็นไปในทิศทางที่ดี เกินเป้าหมายที่ทางสำนักงานสถิติแห่งชาติตั้งไว้ โดยมีอำเภอเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น ห้าร้อยยี่สิบเก้า อำเภอ จากเป้าหมายที่คาดไว้จำนวน ห้าร้อย อำเภอ และมีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น สามหมื่นห้าพันสองร้อยสิบเก้า คน จากเป้าหมายที่คาดไว้จำนวน สองหมื่นห้าพัน คน และที่สำคัญมีผู้ผ่านการประเมินสมรรถนะอาสาสมัครดิจิทัล อสด เกินครึ่งกว่าเป้าหมายที่คาดไว้ เป็นจำนวน สองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ คน จากเป้าหมายที่คาดไว้จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนครับ ซึ่งก็สรุปได้ว่าสังคมไทยเราพร้อมที่จะก้าวสู่การเป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณภาพแล้วนั่นเองครับ และการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณภาพ ไม่ใช่แค่การพัฒนาและป้องกันตัวเองเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงการทำให้ประเทศไทยของเราก้าวสู่การเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในด้านดิจิทัล สามารถแข่งขันกับประเทศอื่น ๆ ในระดับโลกได้อย่างภาคภูมิใจ เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจข้อมูลและสถิติที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต อย่าลืมติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆ จากสำนักงานสถิติแห่งชาติได้ทุกช่องทาง มาร่วมกันสร้างสังคมดิจิทัลที่มีคุณภาพไปด้วยกันนะครับ